สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของสัทอักษรจีนพินอินกันนะครับ สัทอักษรจีนจะแบ่งเป็นพยัญชนะและก็สระนะครับ โดยพยัญชนะในภาษาจีนเราจะเรียกว่าเซิงหมู่ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบพยัญชนะจีนกับพยัญชนะไทยนะครับ โดยพยัญชนะในพินอินก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสระเดี่ยวจำนวน หก ตัวนะครับ ดังนี้ ก็จะมีสระ อา อ เอ อี อู อื ตรงนี้จะเป็นแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้อ่านระหว่างพยัญชนะกับสระเดี่ยวเมื่อผสมเป็นคำแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น บี เอ จะออกเสียงเป็นป้า พี เอ จะออกเสียงเป็นพา ในส่วนตรงนี้จะเป็นตารางสระทั้งหมดเลยนะครับในสัทอักษรจีนพินอินของเรา ทุกคนสามารถฝึกฝนได้จากตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรารู้จักทั้งพยัญชนะแล้วก็สระแล้ว เราลองนำมาผสมเป็นคำนะครับ ตัวอย่างเช่น บี เอ โอ จะออกเสียงว่าปาว เกิดจากตัวพยัญชนะปัวบวกกับสระอาวนะครับ วรรณยุกต์ในภาษาจีนนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ เสียงและ หนึ่ง เสียงเบานะครับ โดยจะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นขีดแนวนอน ขีดเฉียงขึ้น ขีดคล้ายๆรูปตัววี แล้วก็ขีดเฉียงลงนะครับ โดยจะมีเสียงคล้ายเสียงในภาษาไทยก็คือเสียงที่หนึ่งจะคล้ายเสียงสามัญ เสียงที่สองคล้ายเสียงจัตวา เสียงที่สามคล้ายเสียงเอก และเสียงที่สี่คล้ายเสียงโทนะครับ ส่วนอีกเสียงหนึ่งเราเรียกว่าเสียงเบาจะไม่มีรูปนะครับ วิธีการออกเสียงก็คือจะออกเสียงสั้นและเบา ตัวอย่างเช่น ปา ป๋า ป่า ป้า ป้า เป็นต้นนะครับ ในการวางวรรณยุกต์นะครับ เราจะวางวรรณยุกต์ไว้บนสระเป็นหลักนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากข้อกำหนดที่เขียนไว้เลยนะครับ ในเมื่อทุกคนเข้าใจเรื่องของพยัญชนะสระและวรรณยุกต์แล้ว ลองนำทั้งสามอย่างนะครับมารวมกันทำให้เกิดเป็นคำนะครับ ตัวอย่างเช่นอันแรก B อ่านว่าปัว ผสมกับสระ A อ่านว่า R รวมกันเป็นปา ปัว อา ปา เติมเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สี่ จะอ่านว่า ป้า เป็นต้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับของวรรณยุกต์การผันเสียงกรณีวรรณยุกต์เสียงที่สามติดกันสองพยางค์ พยางค์แรกเราจะผันเป็นเสียงสองนะครับ ตัวอย่างเช่นคำแรกครับอ่านว่าหมี่ห่าว แต่เราจะผันเป็นหมีห่าว คำที่สองนะครับเหมยห่าว เราจะอ่านว่าเหมยห่าว เป็นต้นนะครับ